อ๋อ
เฮ้ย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 สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอเข้ามานะครับ yeah It's 3 minute miracle <laughs> วันนี้นะครับทุกคนก็อาจจะงงว่า เฮ้ย ต้องมีมาเต้นแรงเต้นการหรือมา 3 minute miracle ทำไมนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้สิ่งที่เมตาเมจะมาดูนั่นก็คือ Official Teaser Free Fire Undefeated Oh my god ของ Garena Free Fire นะครับผมตาเมเต้นเพราะมันเป็น Free Fire มีการต่อสู้นะครับ แต่ทำไมต้อง 3 minute miracle ก็คือเพราะยาย่าก็เป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าอะไรพรีเซนเตอร์เหรอเป็นตัวละครหรือเปล่า ไม่แน่ใจเดี๋ยวเรามาดูteaser กันนะจ๊ะ ก็คือเห็นหน้ายาย่าแล้วหนึ่ง แต่ที่สำคัญคือได้ข่าวแววๆมาแล้วห้ามไม่บอกนะ พี่มิวด้วย พี่มิวก็คือเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็จะมาเลยมาดูว่าพี่มิวจะเป็นยังไงนะจ๊ะกับการมาเป็นตัวละครหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่ามาเป็นการ์ตูนหรือเป็นคนนี่แหละ ยังไงไปดูกันเลยจ้า อุ้ยเหมือนเป็นคนเลยเนาะอุ้ย
วงบีบเข้ามาแล้วอ่ะ
ฉากหลัง
โอ้ย
ฉากหลังก็คือเป็น LED
โอ้จริงเหรอ
จูบ
ใช่ใช่ใช่อุ้ยแต่มันดูชัดดีเนาะ
พี่ไปเถอะ
อืม
เนี่ยเออใช่มันดูไม่เป็น green screen เพราะว่าหลังหญ้าคือไม่มีสีเขียว อย่าบอกงี้นะจ๊ะ อ๋อ อุ้ยตรงนู้นเป็น LED นี่ เอ้ย เลิศนี่ นวัตกรรมใหม่แห่งเทคโนโลยี LED เท่านั้นนะจ๊ะ
วงบีบเข้ามาแล้วอ่ะ พี่ไปเถอะ
โอ้ยพี่มิวดี
Keep it. ขอบใจนะ Worries.
อ๋อ ก็คือเป็นคนนี่แหละ
บอกต่อไป นักสู้เหมือนกันนะเราอะ
ลุคคือดี
ลุคคือดีเนาะ
อุ้ยฉากนี้เลิศนะอันนี้ Full CG หมดเลย
เนี่ย CG หมดเลยเหรอโอ้โหต่อสู้กันหน้า LED อ่ะ เลิศดีเนาะอุ้ยเลิศอ่ะ เท่อ่ะ
เจอกันข้างล่าง
อุ้ยยาอุ้ยดีอ่ะ
จูบ
อันนี้สรุปคือเกมหรือคือหนังอ่ะ
หนัง
เอาหนังทำหนังเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
เหมือนหนังไหมดูอีกรอบไหมเพื่อความเก๋
เหมือนหนัง เออดูอีกรอบก็ได้นะจ๊ะเพราะความเก๋คือยาย่าก็คือ is 3 minute miracle เลย สวยเนาะ คือแบบไม่รู้เลยอันไหน
นี่ก็คือ
CG อันไหน CG
อยู่บน คือในเกมก็คืออยู่บนเครื่องบินแล้วก็ปล่อยตัวลงมา
อ๋อใช่ เกม Free Fire ต้องมีเคยคิดจะเล่นนะจ๊ะแต่
วงบีบเข้ามาแล้วอ่ะ ขึ้นไปเถอะ
เมาหัวหนึ่งก็เลยไม่ได้เล่นนะจ๊ะ
แต่นะ Worries.
เป็นคนเวียนหัวเกมอะไรพวกนี้
ยังออกดอกได้อีก
พี่มิวหล่ออ่ะ
นักสู้เหมือนกันนะเราอะ
ลุคคือดีเนาะ โว้วดีอ่ะ จมูกสวยมากเลยอะดูดิ
เจอกันข้างล่าง
เจอข้างล่าง ยายาบอกเจอกันข้างล่าง เดี๋ยวกูไปถอยรถรอก่อนนี่ไปกินหมูกระทะหนึ่ง <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Official Teaser Free Fire Undefeated Garena Free Fire นะครับผมเราทำให้เรารอคอยเลยอะว่า ทางผู้ Production เนี่ยจะทำเขาเอามาเป็นตัวกระตุกตัวกระตุนไหมนะจ๊ะ เรามารอลุ้นอีกทีว่าเกมเนี่ยจะทำพวกเขาเป็นตัวกระตุกตัวกระตุนไหม แล้วเชื่อได้เลยว่าแฟนคลับ ย่ากับอาพี่มิวเนี่ยก็อาจจะไปเล่นเกมนี้มากขึ้นนะครับผม เฮ้ยดีดีแบบดีตรง CG เอยดีตรงคือไม่รู้เลยว่าไหน CG บ้างคือแบบคิดว่าเป็นฉากจริงหมดเลยแต่บางฉากก็มีความรู้บ้างแบบ หัวสมองอย่างเราก็มีความแบบ <laughs> เทคโนโลยีจ๋าเราจะรู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรนะจ๊ะโอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะจ๊ะด้วยนะอย่าลืมนะจ๊ะของตอมอเข้าเมืองนะจ๊ะแล้วก็ฝากร้าน Silken Shop ด้วยนะครับผมขายกางเกงหนึ่งหารายได้หนึ่งเพราะว่ายูทูบเบอร์ก็ไม่ได้ตั้งเยอะนะครับผมส่วนใครอยาก donate บอกเข้ามานะจ๊ะเดี๋ยวทิ้งเลขบัญชีไว้ให้นะจ๊ะพูดถึงตมอย่าลืม #ตมอรีแอค ด้วยนะครับผมวันนี้ตอมอไปก่อนแล้วบ๊ายบาย It's 3 minute miracle.